รายแรกเป็นการจับกุมยาเสพติด ที่อำเภอห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่เป็นยาเสพติดทั้งสิ้น2,300,000 เม็ดนะครับเมื่อวันที่ 14 มกราคมเคสที่ 2เป็นกรณีจับกุมยาเสพติดรายสำคัญ นะครับเครือข่ายปอลีหรือนายบุญชัยแซ่บัว นะครับมีความเกี่ยวข้องกับนายเรืองฤทธิ์แซ่ย่างหรือเรืองฤทธิ์แก้ววิชัย ซึ่งเป็นผู้ต้องหารายสำคัญนะครับซึ่งขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคน หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศปีที่ผ่านมาเราได้มีการจับกุมยาเสพติดแก๊งนี้ อย่างต่อเนื่อง นะครับตามยุทธการกักไม่ปล่อย นะครับสำหรับแก๊งขอดีนะครับเราจับในปีที่แล้วเราจับทั้งหมด 6 ครั้ง การจับกุมครั้งนี้เป็นการก้าวสกัด นะครับและติดตามจับกุมกลุ่มแก๊งกระบวนการ นะครับ บริเวณขุนตาลขุนยวงนะครับแล้วก็ TMC นะครับได้ยาบ้าทั้งสิ้น 6,300,000 เม็ดนะครับรถยนต์ 2 คันผู้ต้องหา 3 คน ที่ด่านแม่พริก จังหวัดลำปาง นะครับซึ่งมีลักษณะ พิเศษ นะครับแตกต่างไปจากกรณีอื่นๆคือมีการตบตาหรือหลบการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยการซุกซ่อน นะครับในรถยนต์ นะครับที่มีการดัดแปลงมาเพื่อซ่อนยาเสพติด จากนั้น นะครับนำรถยนต์ไปไว้บนรถสไลด์นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจค้น นะครับหลีกเลี่ยงด่านเอ็กซเรย์
ในยาบ้าล็อตนี้นะครับมีความพิเศษก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นยาบ้าสีม่วงนะครับและมีแบรนด์ของ Lexus นะครับซึ่งผมไม่ได้แกะไว้ทั้งหมดนะครับปกติเนี่ยยาบ้าสีม่วงเนี่ยผมจะเจอเฉพาะรายย่อยแต่ครั้งนี้เนี่ยเจอยาบ้าสีม่วงยี่ห้อ Lexus เนี่ย ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แล้วก็ การตรวจสอบผมให้ทางพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบนะครับพฤติกรรมของอดีเนี่ยได้มีการพัฒนารูปแบบ ยาเสพติดนะครับที่เขา อาจจะเป็นคนสั่งผลิตหรือเกี่ยวข้องเนี่ยไปในรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะ การสร้างแบรนด์ใหม่ๆขึ้นมานะเพื่อหวังผลทางการตลาดก็ ฝากเตือนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนนะครับว่าถ้ามีกรณีมีรูปแบบหรือว่า packing ใหม่ๆนะครับ ในเรื่องของการสืบสวนจับกุมยาเสพติดนะครับก็แจ้งเบาะแสนะครับมาทางที่ตำรวจภูธรภาค 5นะครับซึ่งเราจะทำการสืบสวนและปราบปรามยาเสพติดให้สิ้นซาก